วิต หมดที่ข้ามี ข้าขอวางลงจำเพาะพระพักตร์พระองค์ ทุกความรู้สึก จะปวดหรือชื่นชม ยินดีหรือทุกข์ใจ มอบไว้
แด่พระองค์
กับ พระเจ้าข้า มอบถวายทั้ง
ถวาย ชีวิต ทั้งหมดทุกสิ่ง ที่มี ถวายพระสิริพระเจ้าข้า มอบทุกวันคืนที่มี เพื่อสรรเสริญทั้งชีวิต เพื่อบูชาที่พอพระทัย
สิ่งที่เคยพบ
สิ่งที่เคยเจอ
ทุกความต้องการและทุกทุก
ความใฝ่ฝัน ทุกความดวงใจ
ในทุกแผนการชูมือด้วยพี่น้องชูมือ
และพระองค์ พระเจ้าข้า มอบถวายทั้งชีวิต ทั้งหมดทั้งสิ้นที่มี เพื่อถวายพระสิริพระเจ้าข้า มอบทุกวันคืนที่มีเพื่อสรรเสริญทั้งชีวิต เครื่องบูชาที่พอ
พระเจ้า
ข้า มอบถวายทั้งชีวิต ทั้งหมดทั้งสิ้นที่มี เพื่อถวายพระสิริพระเจ้าข้า มอบทุกวันคืนที่มีเพื่อสรรเสริญทั้งชีวิต เครื่องบูชาที่พอ
พระเจ้าข้า มอบถวายทั้งชีวิต ทั้งหมดทุกสิ่ง
ที่มี เพื่อถวายพระสิริพระเจ้าข้า มอบทุกวันคืนที่มี เพื่อสรรเสริญทั้งชีวิต เป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย
พี่น้องครับในขณะที่นมัสการแล้วก็อธิษฐานอยู่ พระเจ้ากำลังเรียกร้องบางสิ่งบางอย่างจากชีวิตของเราหรือเปล่า พระเจ้ากำลังเรียกร้องให้เรายอมจำนนกับพระเจ้าในบางเรื่องอยู่หรือเปล่า พี่น้องครับและเพื่อเป็นการตอบสนองต่อสิ่งที่พระเจ้าได้ยืนยันในใจของพี่น้อง และพี่น้องปรารถนาที่อยากจะเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าในวันนี้ ผมอยากให้พี่น้องที่มีความรู้สึกแบบนั้นนะครับไม่ว่าพี่น้องจะรู้สึกอะไรก็ตาม ผมอยากให้ที่บริเวณด้านหน้านะครับเป็นที่ที่พี่น้องนั้นจะมีโอกาสได้ก้าวมาอธิษฐานกับพระเจ้าคอมมิตเมนต์กับพระเจ้าพี่น้องครับเราจะทำได้ไม่ได้นั่นไม่ใช่เรื่องของเราแต่เป็นเรื่องของพระเจ้าที่พระองค์จะทรงช่วยเรา เรื่องของเราคือยอมจำนนตัดสินใจ แต่สิ่งที่เราทำไม่ได้จะเป็นสิ่งที่พระเจ้าช่วยให้เราทำได้ ถ้าพี่น้องอยากจะมีโอกาสได้กลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์เริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าผมอยากให้ด้านหน้านี้นะครับเป็นบริเวณที่พี่น้องเนี่ยจะมีโอกาสได้ออกมาแสวงหาพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าขอกำลังจากพระเจ้าเพื่อเป็นการบอกกับพระเจ้าเป็นการที่เราจะ ปรารถนากับพระองค์ว่าพระเจ้าขอช่วยเราด้วย ถ้าพี่น้องปรารถนาเช่นนั้นนะครับผมอยากให้พี่น้องเดินออกมาข้างหน้าด้วยความมั่นใจนะครับด้วยความกล้าหาญนะครับ และจะมีใครบางคนที่มาอธิษฐานกับพี่น้องนะครับ มีน้องท่านหนึ่งออกมานะครับพี่น้องถ้าพี่น้องปรารถนานะครับพี่น้องเดินออกมาได้เลยนะครับ ขอพระเจ้าช่วยเราขอพระเจ้าเมตตาเราขอพระเจ้าให้เราเองนั้นจะสามารถบรรลุถึงสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าได้ ขอพระเจ้าให้เราเลิกทำตามใจตัวเราเองนะ และพี่น้องที่ออกมาด้านหน้านะครับพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องได้ใช้เวลานี้นะครับสงบใจด้วยกันสักครู่หนึ่งนะครับอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยนะครับ ผมอยากให้พี่น้องที่อยู่ในที่ประชุมนะครับก็ยังคงอยู่ใน ห่วงเวลาหรือว่าบริบทที่เรายังคงนมัสการพระเจ้าอยู่ร่วมกันนะครับ